สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ มาเจอพี่พีมนะคะ ก็วันนี้พี่พีมมาในชุดของ H&M นะคะ โอ้โห สวยไหมคะ แล้วก็กระเป๋า Aristotle Rose Bag นะคะ สีทองค่ะ แล้วก็มาด้วยต่างหูของน้อง Chanel นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ฉันแพรมานานแล้วเราก็มานั่งคุยกันนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวเย็นๆก็มาเจอเหมือนเดิมค่ะ ครัวคุณพีมนะคะ ตรงนี้ โอ๊ย กล้อง โอเคค่ะ ชุดมันดูอาจจะเล็ก แต่พี่พิมชอบใส่ชุดอะไรเล็กๆนะคะ ตรงนี้ ก็ อยากจะมาพูดคุยนะคะ นิดนึงสำหรับ หลายๆคนที่สงสัยว่า who is she เธอคือใครหล่อนคือใคร อีบ้านี่คือใครอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะเมื่อวานมีพี่คนนึง คุยกับพี่พีมานานแล้วค่ะ แล้วก็ทีนี้แกก็สนใจใน ความรู้สึกว่าสนใจในความเป็นความต้องรู้อยากจะรู้ความเป็นมาของพี่พีมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยถามว่านามสกุลนี้คุ้นๆนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ นามสกุลของคนที่คุณนามสกุลนี้มีความรู้สึกเกี่ยวกับในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในอดีตที่ผ่านมาของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนามสกุลง่ายๆ ก็คือนามสกุล ลูกค้า นามสกุลลูกค้า อุ้ยตายละ นามสกุลของพี่พิมพ์ก็คือโรหิตเสถียรนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าโรหิตเสถียร โรหิตเสถียรสะกดด้วยรอเรือนะคะ เป็นนามสกุลพระราชการจากสมเด็จพระปิยมหาราชหรือรัชกาลที่ 5 ของเรานี่เองนะคะ ตรงนี้สาธุ ก็มีความเป็นมาก็คือว่าปู่ใหญ่หรือพญาของพี่พิมพ์ ปู่ใหญ่ของพี่พิมพ์ตระกูลพี่พิมพ์นะคะ ท่านเป็นต้นห้องของสมเด็จรัชกาลที่ 5 นะคะ ตรงนี้ก็ ทำงานในวังโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า เป็นมีส่วนเกี่ยวข้องใน เขาเรียกว่าความเป็นมาใน ราชวงศ์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เป็นนามสกุลพระราชทาน แล้วพี่พิมพ์สังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำไมวะ ก็คือว่า พ่อพี่พิมพ์เกิด 24 ตุลานะคะ สัญญาจะไม่ร้องไห้ค่ะ เสร็จทีนี้พ่อพี่พิมพ์ก็เสียวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ เป็นวันพระปิยมหาราชใช่ไหมคะ พี่พิมพ์ก็เลยคิดอยู่เสมอว่าพ่อเราคงไปรับใช้ สมเด็จพระปิยมหาราชอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยัง ในของตระกูลเราก็มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระปิยมหาราช เข้าใจไหมคะตรงนี้ก็เพราะท่านเป็นคนพระราชทานนามสกุลให้ และนามสกุลพี่พิมพ์นะคะ สะกดจะไม่ ถ้าสะกดเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็นภาษาโรมันนะคะ โรหิตเสถียร บางคนถ้าเป็นตามแบงค์เขาก็ใส่ให้เลยค่ะ ROHIT โลหิต หิต HIT SATIAN อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ นามสกุลพี่พิมพ์สะกดอีกแบบค่ะ เป็นแบบโรมัน โรหิตะสถิระค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าความเป็นมานะคะ อ๋อแล้วพี่พิมพ์พูดไปหรือยังตะกี้อะ ว่า คุณปู่ใหญ่ที่อะค่ะพญาของตระกูลพี่พิมพ์เนี่ยค่ะท่าน เป็นต้นห้องใช่ไหมคะแล้วก็ ท่านจะเป็นคนที่สูงผอมและสูงที่สุดในตระกูลอะไรอย่างเงี้ยในความคิดนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะไปเจาะรายละเอียดกับคุณอามาให้นะคะเพราะคุณอาเคยเล่าให้ฟังนะคะที่จังหวัดน่านเสร็จแล้วพี่พิมพ์ก็จะเล่าและอีกอย่างหนึ่ง คือว่า คนที่มาเกิดเป็นพี่พิมพ์ก็คือปู่ใหญ่นั่นเองค่ะคือลักษณะท่าทางโครงสร้างทุกอย่างก็คือใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญมีความละเอียด ต้นห้องเข้าใจไหมทุกอย่างจะต้องเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้คือในความรู้สึกหลังจากที่แกเคยเล่าให้ฟังพ่อเราเคยเล่าให้ฟังแล้วน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะความเป็นระเบียบเป็นอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวว่างๆได้ข้อความยังไงแล้วพี่ได้รายละเอียดที่ถูกต้องและพิมพ์จะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงความเป็นมาของตระกูลโรหิตเสถียรนะคะหรือตระกูลของพี่พิมพ์เองนะคะ ถ้าตระกูลของดิฉันดูอยู่แล้วบอกว่าไม่ดีไม่ดีอย่าเล่า ดิฉันก็จะไม่เล่าค่ะโอเคนะคะ ฉันจะเล่าแค่ชีวิตฉันโอเคนะคะตระกูลโลหิตเสถียรของดิฉัน เยอะมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆนะคะ มีทั้งอยู่ในกรุงเทพจังหวัดน่านสกลนคร แล้วที่ไหนอีกอะ มีเท่าที่รู้อยู่แค่นี้ค่ะก็ในกรุงเทพก็จะเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคนะคะก็ 4:30แล้วค่ะ ไม่ใช่4 โมง4 นาทีครึ่งโอ้ยช่วงนี้หัวสมองฉันเบลอโอเคค่ะพี่พิมขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันในครัวคุณพิมตอนเย็นนะคะกับชุดสวยๆแม่ครัวสวยๆนะคะครัวคุณพิม น้องนิชาขอตัวไปฝึกภาษาอังกฤษก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ